ทำไมต้องกูลามาอยู่บ้านเราใบใหญ่ ต้นใหญ่น้ำโตดอกไม่มี ใจร้องได้ร้องตามผมเลยพ.ศ. 2504 ผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุม ชาวบ้านละต่างมาชุมนุมมาประชุมที่บ้านผู้ใหญ่ลีสั่งมาว่า ต่างการและก็สั่งมาว่าให้ชาวนาเลี้ยงเป็ดและสุกร วายตาสีหัวคลอนถามว่าม้าน้อยธรรมดา เห็นไหม ถ้านักวิชาการมาพายใช้อย่างนี้ดิผู้ใหญ่ดีไม่เพี้ยนเลย <laughs> ต่างการแล้วก็สั่งมาว่าให้ชาวนาเลี้ยงเป็ดและหมู จบไหมครับ ภาคเหนือภาคกลางภาคแล้วถ้าผู้ใหญ่ดีเข้าใจเป็นไอ้เข้อะ เราไม่ชิบหายทั้งประเทศ นี่คือที่มานะครับเพราะการศึกษาจริงต่อไปนี้ประเทศไทยทำการเกษตรแบบอย่างนี้ไม่ได้แล้วแบบเพลงเดียวแม่จำได้เลยร้องได้เลย มาถึงสั่งให้ทำไร่นาสมผสมเกษตรผสมผสานแม่ผมเครียดเลยใช่ไหมแม่ผมเองขนาดส่งลูกเรียนเกษตรหมด4 คน แม่ว่าลูกนู่นต่างๆก็เรียบร้อยแล้วเวลาเกิดสึนามิอะไรกัน แล้วคิดว่า คนเฒ่าคนแก่นาของพ่อผสมกับดินของแม่ได้ไหม อย่าดูถูกเหยียดหยามคนเก่าคนแก่ อย่าเที่ยวเหลืองนะได้ขึ้นสวรรค์ทั้งเป็นนะมึงนะ จะไปกับนกแอร์หรือการบินไทยอ่ะพูดเรื่องตังกันสักวันหนึ่ง เพราะส่วนมากเราจะทำอะไรก็ตัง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 ลูกปักบุ้งหนึ่งแปลงได้ไหม200แต่10แปลงได้2,000อีกแปลงเนี่ยคิดไปคิดมาหูหอบแล้วมันจะได้ขายทีเหนื่อยเลย คิดไปได้อย่างไรแต่ถ้าเรืออยู่ใต้ถุนบ้านหมดเลย เห็นไหมพอน้ำมาลงเรือน้อยลอยวนก็ร้องเป็นเพลงหมดเลย สอนดีสีประจวบ <laughs> น้ำท่วมน้องว่าดีกว่าคนแรง ที่ว่าน้ำแห้งให้คนแรงก็ยังดีถูกแล้วอย่ามาเดี๋ยวเข้าเสียหายหมดเลยน้ำว่าครูไปรถมาเทนาเทนาก็ไม่เข้าสมุทรปราการต่อไปนี้ไม่ต้องไปกินเชียงลำไยที่ Changmai แล้วมากินปักใต้ก็ได้ดูไปดูพุ่มใหญ่ใบเขียวลูกไม่มีเลย อยากบอกที่ว่าท่านนะครับเบื่อเจ๊ไงครับดูก็ขาวหมดเลยถ้าใครขุดดำนักคนแล้วโบกเหมือนตกนรกทั้งเป็นเลยนะ อากาศดีเบื่อเซ็งทางโน้นงอใจเก่งก็จริงแต่จืดชืดเหมือนกับแกงจืดไม่ถึงเกลือ อีน้องอีน้องหอมของอะไร นี่ขนาดมันเต้นเลยเนี่ยทำอย่างอื่นไม่ชิบหายเลยกูนี่ ไปดูนู้นนู่น อีทวงลางหัวหน้าวงนุ่งใส่กระโปรงเลยคิดว่าเป็นตัวเมียกับเขาด้วย เป็นภาพที่อีกับ8 เดือนข้างหน้าชัดไหมครับทีนี้ พอท่านขุดใหม่ไหมไม่ถอนได้ที่โฆษณาตรงแจ๊สเตอร์คูเปต้าถอนใช่ไหมอ่ะ มาอยู่ปากใต้พวกเราฝนแปดแดดสี่มันทำไมเอาเดินต่อครับท่านไปกำลังจะพาเข้าตัว6 ไร่แล้วทีนี้ เชิญครับเชิญเชิญเชิญมา ใส่โปรตีนแตกต่างไปและอาจเป็นเม็ดเรียกอาหารหมูอาจเป็นเม็ดเรียกอาหารวัวอาจเป็นเม็ดเรียกอาหารเรื่อยไปเรื่อยเลยแล้วเป็นเม็ดนี้อาหารปลาตัวเดียวกันหมดเลยที่มาท่าน มนุษย์ที่แปลก มาแยกหมดเลย